สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2567 นะคะ จินตนาจะลงแนวทางฮานอยมัดรวมค่ะคุณผู้ชม ฮานอยมัดรวม สามอาจารย์สามเซียนนะคะคุณผู้ชม ที่ปังทุกวันนะคะ มื้อวานเป็นตาสะออนค่ะคุณผู้ชม เข้าดีดีค่ะมื้อวานนะคะเนาะ เข้าดีมากค่ะ ของทุกเซียนเลยนะคะคุณผู้ชม บ่มีว่าเซียนใดบ่เข้ามื้อวานเนาะค่ะเนาะ เข้าทุกท่านเลยค่ะ บ่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ผิดหวังตรงที่จินตนานะคะ ผิดพลาดไปเมื่อวานเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ พลาดไปมากๆ เลยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ที่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังของเซียนสกลคนฮานอยเนาะค่ะ จินตนาเฮ็ดของเพิ่นผิดนะคะคุณผู้ชม เพิ่นให้ถูก แต่จินตนาทำให้ผิดนะคะ เขียนผิดค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ของมื้อนี้กะบ่ผิดค่ะคุณผู้ชม เช็คดีแล้ว เช็คแล้วก็ส่งให้เจ้าของตัวเลขแนวทางดูนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเขียนมาแล้วค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม โดยประการใดก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ จินตนาก็ขอกราบขอบพระคุณเจ้าของแนวทางค่ะ ทุกๆ อาจารย์ ทุกๆ เซียนนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ให้กับเป็นกำลังใจให้กับจินตนาค่ะ ไม่มีสิ่งใดมากไปกว่าคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ จินตนามีกำลังใจอยู่ได้เพราะคุณผู้ชมนะคะ เบื้องหลังจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะคะคุณผู้ชม รู้แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาเบิ่งจินตนามีความสุข มีที่ได้ให้ความสุขกับคุณผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็ให้ความสมหวังเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้มาเบิ่งฮานอยมัดรวมของสามอาจารย์สามเซียนนะคะ แล้วคลิปต่อไปจินตนาก็จะลงลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้จะออกจากบ้านไปนะคะ เพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะคุณผู้ชม มันจะได้ไม่เครียดอีกนะคะ เพราะว่าอยู่กับตัวเลขหลายจินตนามึนค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ พาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศต่างๆ ข้างนอกบ้างเนาะค่ะเนาะ เอาไปดูแนวทางกันเลยค่ะ มาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชม มาดามคำนวณให้มาวันนี้ค่ะ รูด 6 กับ 8 ค่ะคุณผู้ชม รูด 6 กับ 8 แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ 69 60 61 89 80 81 ค่ะ เบิ้ล 66 88 ค่ะ จับคู่ให้ 3 ตัว 4 หางค่ะ 689 680 681 แล้วก็ 668 นะคะ คุณผู้ชม รู้สึกว่า 6 มาแรงนะคะ เพราะว่าเพิ่นรู้สึกเน้น 6 เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ มี 6 กับ 8 อยู่เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ของมาดามเข้าดีดีนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะ ดวงกำลังมาแรงมาก พึ่งดวงของมาดามเด้อคุณผู้ชม ผู้ใดท่านบ่เคยติดตามก็ติดตามของมาดามนะคะคุณผู้ชม มาดามนี่ทั้งลาวทั้งไทยนะคะ ไทยก็แตก 3 ตัวค่ะคุณผู้ชม ให้มาสามคู่เองค่ะ เลขไทยเนาะค่ะเนาะ ก็ยังแตกสามตัวได้นะคะคุณผู้ชม สามหางเองนะคะ เอาเบิ่งของมื้อวานค่ะคุณผู้ชม ทั้ง 8 ทั้ง 0 เข้าทั้งสองตัวค่ะ 8 เข้าที่ 28 ค่ะคุณผู้ชม 09 นี่เข้าไป 90 ตัวกลับเนาะค่ะ 07 ไม่ต้องกลับเลยค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ วันนี้ให้มา 5 กับ 0 ค่ะ 4 นอยค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ค่ะ ไปด้วยกัน 4 นอยนะคะ ร่วมกันเลยค่ะคุณผู้ชม มีตัวกลับมาให้เรียบร้อยค่ะ เพิ่นกลับมาให้พร้อม อาจารย์ต้อยนะคะ เมื่อวานก็เข้าเหมือนกัน วันนี้ให้ 5 กับ 0 เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ 5 กับ 0 เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ แล้วก็ 42 52 49 70 08 แล้วก็ 24 25 90 07 80 ค่ะคุณผู้ชม จริงๆ 8 ต้องอยู่ข้างบนนะคะ แต่จริงๆ เอาสลับกันค่ะคุณผู้ชม ผิดพลาดนิดหน่อย ของขวางตานิดนึงนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าก็ยังตรงอยู่นะคะ แล้วก็ตัววินค่ะ 4 5 0 7 8 9 ค่ะ เอา 5 กับ 0 มาวินกัน 5 กับ 0 อยู่ในนี้มีแล้วนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ ของอาจารย์ต้อยเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือให้มา 9 กับ 0 90 กอดข้อกันค่ะ แล้วก็ตัววินก็กอดคอกัน เข้าไปทั้งหมดตั้งห้าคู่ค่ะคุณผู้ชม เห็นปะคะ ตัววินค่ะ มีความสัมพันธ์อยู่กับที่ตัววินนะคะ แล้วก็ตัวจับคู่ให้ก็ 03 ตรงๆ ค่ะ VIP แล้วก็ 07 บน เข้าบนทั้งหมดค่ะคุณผู้ชม ของเพิ่นเข้าไปบนหมดเลยค่ะ มี 90 ไปล่างค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนะคะ 90 ไปล่างกอดกันนะคะเนาะ เอาค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ยอดค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มา 5 กับ 4 ค่ะคุณผู้ชม มื้อวานเพิ่นก็เข้า 07 ค่ะ อาจารย์ยอดนี่เผลอๆ เข้าสามตัวเด้อค่ะคุณผู้ชม อย่าเผลอค่ะ ถ้าเผลอปุ๊บเข้าสามตัวทันทีนะคะ มื้อนี้จะเข้าบ่ก็ติดตามเบิ่งค่ะ ของอาจารย์ยอดนะคะ วันที่ 21 มิถุนายน 2567 ค่ะ อาจารย์ยอดให้มา 5 กับ 4 ค่ะ จับคู่ให้ 25 58 51 14 กัน 39 แล้วก็ 57 เป็นตัวกันค่ะ ตัวกันตัวรองค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะ 114 225 651 แล้วก็ 558 ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ ของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ยอดให้มา 5 กับ 4 ก็เข้าทั้ง 5 ทั้ง 4 ค่ะ เข้าทั้ง 5 และ 4 เมื่อวานนะคะ แต่สามตัวไม่แตกค่ะ สองตัวไปคู่เดียวค่ะคุณผู้ชม 07 ค่ะ ตรงๆ นะคะ ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอที่ละนะคะ เดี๋ยวจินตนาจะจับให้ทั้งสามคนเลยค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางที่ได้มานะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อค่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้นะคะว่ามันจะเข้าจะหลุดนะคะ แต่ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งค่ะ คุณผู้ชมมีสติจักหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะ โดยเฉพาะจินตนาสติแตกแล้วค่ะ คุณผู้ชม เครียดค่ะ แต่ตัวเลขบ่พาคุณผู้ชมเครียดหรอกเนาะค่ะเนาะ จ่มให้คุณผู้ชมฟังก่อน ไม่มีที่ระบายค่ะคุณผู้ชม ขอให้ปังๆ ทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้หมาน ขอให้รวยทุกๆ คนค่ะ ขอให้รวยๆ ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนาด้วยนะคะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ขอให้สุขภาพดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ